แม่สาวสวยๆเลยหัวโล้นๆเอาหัวโล้นแตงเขาด้วยครับเด้อเชือบนี่นะครับสีแดงๆสูงเท่าไหร่ล่ะครับเม็ด ร้อยสี่สิบเด้อแม่สาวนี่เด้อเอา เพิ่นที่ขึ้นรถครับร้อยสี่สิบหางกันยาวหุ่นนะครับร้อยสี่สิบเมตรสี่สิบ ตั้งใต้ก็เห็นอยู่เลยครับเดินยาวๆนี่แหละเอานี่แม่สาวเด้อปีกัวบ่ครับ ปีกัวกัวนะครับปีกัวกัว ฮะสิบเจ็ด สิบเจ็ดเดือน อืมสิบเจ็ดเดือนแม่นี่สิบเจ็ดเดือนเอา ปีห้าเดือนครับปีห้าเดือนนี่ เอาสวยๆเลยนี่สวยๆแดงๆสวยๆราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
เปิดไว้ สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันนะครับต่อรองได้เด้อสองหมื่นสามพันสีแดงๆสวยๆเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าอืมเอาเบอร์นี้นะครับเด้ออยากได้ไปเลี้ยงนะครับแม่สาวสวยๆนะครับให้โทรมาหาห้อยนิรันดร์นี่แหละครับ
ครับผม
จากอำเภอนามนเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ